ที่ตอนนี้นะคะชายแดนต่างๆก็เข้มงวดมากเรื่องของการลักลอบเข้าเมืองมานะคะโดยเฉพาะเรื่องของการลักลอบไปเล่นการพนันข้ามเมืองข้ามประเทศแบบนี้นะคะอย่างสถานการณ์ที่จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาตอนนี้เนี่ยทางด้านตรงข้ามของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายตอนนี้ค่ะบ่อนพนันออนไลน์ต่างๆเริ่มกลับมาเปิดดำเนินการกันแล้วนะคะส่วนใหญ่แล้วมักจะเข้ามาใช้อาคารที่ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำสายเพราะว่าเขาจะต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่งบ้านเราเนี่ยเนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตในฝั่งท่าขี้เหล็กยกเลิกการใช้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะทำให้เช้าวันนี้ทางด้านพันเอกสัมฤทธิ์ ฉัตรวัฒนาสกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 กองกำลังผาเมืองพร้อมด้วยนายวุฒิเลิศชนะหารผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.เขต 34 ลงพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายหลังจากคณะกรรมการชายแดนฝ่ายเมียนมาแจ้งมายังฝั่งไทยบอกให้ไปตรวจสอบการใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ 9 จุดเข้าข่ายกระทำความผิดซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการตรวจสอบหาหลักฐานเพื่อเอาผิดตามกฎหมายวิทยุคมนาคมค่ะ
โดยทางฝ่ายทหารนั้นได้ประสานกับหน่วยงานกสทช.ของเขต34ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย รวมถึงฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธร แม่สายนะครับในการเข้า ดำเนินการการลักลอบใช้อินเทอร์เน็ตข้ามแดนโดยผิดกฎหมายหรือการลักลอบกระทำผิดพรบวิทยุโทรคมนาคมปี 2498 ซึ่งการปฏิบัติวันนี้เราแบ่งกำลังออกเป็นทั้งสิ้น 4 ชุดปฏิบัติการร่วมกับส่วนราชการอื่นๆอีกประมาณ 4 หน่วยแล้วก็จะมีการดำเนินการต่อเป้าหมายที่มีเกณฑ์ว่าการทำผิดกฎหมายนี้จำนวน 9 เป้าหมาย